สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld พันธุกรรมนั้นก็คือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่น แต่มนุษย์เราก็โกงธรรมชาติ โดยการเข้าไปตัดต่อเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบบางอย่าง เพื่อให้เกิดลักษณะพิเศษขึ้นมาตามที่เราต้องการ และต้องการจะผ่านการทดลองอะไรที่แปลกๆแหวกแนว นอกเหนือจากที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาหลายครั้งหลายคราซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาคุณไปพบกับ 8 ผลผลิตการตัดต่อทางพันธุกรรม ที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสุดประหลาดขึ้นมา ซึ่งมีทั้งพืช สัตว์ และแม้แต่มนุษย์ ซึ่งจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ มากันที่อันดับที่ 8 นะคะ นั่นก็คือ Venomous Cabbage หรือว่ากะหล่ำปลีพิษแมลงป่องนะคะ เมื่อกะหล่ำปลีมารวมตัวกับพิษจากหางแมลงป่อง อะไรจะเกิดขึ้น มนุษย์เรานี่ก็ชอบทดลองอะไรที่แปลกแหวกแนวซะจริงๆเลยนะคะ ซึ่งการทดลองนี้ผลที่ได้นั่นก็คือก่อให้เกิดเป็นกะหล่ำปลีสุดสะพรึงที่มีพิษแมลงป่องอยู่ในตัวนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเมื่อมีหนอนหรือว่าแมลงมากัดกินกะหล่ำปลีชนิดนี้เข้าไป แม้แต่คำเดียวแล้วก็พิษของแมลงป่องก็จะเข้าจู่โจมพวกมันในทันทีเลย จึงทำให้มันนั้นกลายเป็นกะหล่ำปลีนะคะ ที่ไม่มีสารพิษจากยาฆ่าแมลงตกค้าง เพราะมันนั้นมีพิษที่สามารถกำจัดแมลงได้ในตัวของมันเอง แต่ทว่ากะหล่ำปลีชนิดนี้นะคะ มันมีเพียงแค่พิษจากแมลงป่องเท่านั้นเองล่ะค่ะ โดยที่พิษนี้นะคะจะเป็นอันตรายต่อศัตรูพืชของกะหล่ำปลีเท่านั้นนะคะ แต่จะปลอดภัยสำหรับคนกิน 100% หรือเปล่านี่สิคะ อันนี้ไม่ฟันธงนะคะ อันดับที่ 7 Human Milk from Cow หรือว่าวัวผลิตน้ำนมคนนั่นเองนะคะ นักวิทยาศาสตร์อาร์เจนตินาได้โชว์ความเทพด้วยการโคลนนิ่งวัวที่มียีนของคนผสมอยู่ ที่มีชื่อว่าโรซิต้า ISA ซึ่งก่อให้เกิดเป็นวัวสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ผลิตนมซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูง เทียบเท่ากับนมของมนุษย์เลยล่ะค่ะ โดยมีโปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญอย่างแลคโตเฟอริน ซึ่งเจ้าตัวแลคโตเฟอรินนี้นะคะ เป็นตัวการสำคัญที่จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเจ้าจุลินทรีย์ เช่น เชื้อรา แล้วก็ช่วยต่อต้านเชื้อโรคต่างๆด้วย มากันที่อันดับที่ 6 นะคะ นั่นก็คือลูกอ๊อดสามตานะคะ มหาวิทยาลัยวอร์วิก ซึ่งนำทีมโดยนิกเดลนะคะ และก็อลิซาเบธโจน ศาสตราจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ชีววิทยา ได้ตีพิมพ์ผลงานชวนตะลึง เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2007 ซึ่งนักวิจัยในทีมนะคะ ค้นพบว่า ATP หรือว่า Adenosine Triphosphate นะคะ ซึ่งเป็นสารที่ให้พลังแก่เซลล์นั้น มีอิทธิพลต่อการพัฒนาการเคลื่อนไหวของกบ โดยทีมนักวิจัยนะคะ ได้นำโมเลกุลที่เรียกว่า Ectoenzyme นะคะ ซึ่งได้ใส่เข้าไปในตัวอ่อนของกบ จากนั้นก็รอให้เซลล์เจริญเติบโต ตัวอ่อนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นลูกอ๊อดที่มีสามตา แค่นั้นยังไม่พอนะคะ นักวิจัยยังต้องอึ้งต่ออีกระลอก2เมื่อเซลล์นั้นมีการเจริญเติบโตบนส่วนอื่นนอกจากตา เช่น ส่วนหาง แล้วก็หน้าท้อง ส่วนที่ทำไปทั้งหมดนั้นนะคะ ก็เพื่อนำไปรักษามนุษย์ที่สูญเสียการมองเห็นนั่นเองล่ะค่ะ งานนี้นะคะ คงต้องขอบคุณลูกอ๊อดแล้วล่ะค่ะ และมากันที่อันดับที่ 5 นะคะ นั่นก็คือยุงสายพันธุ์ใหม่ที่ปลอดไข้มาลาเรีย โรคมาลาเรียนั้นเกิดจากปรสิตพลาสโมเดียมนะคะ ที่มีอยู่ในน้ำลายยุง จากนั้นก็จะเข้าสู่คนเมื่อโดนกัด ซึ่งนักวิจัยของมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา จึงได้ทำการทดลองดัดแปลงยีนของยุง เพื่อให้ยุงนั้นมีภูมิต้านทานปรสิตพลาสโมเดียม แล้วก็เมื่อนำยุงที่ผ่านการตัดต่อยีนไปปล่อยสู่ธรรมชาติ ยุงเหล่านี้นะคะ ก็จะเข้าไปแย่งผสมพันธุ์กับยุงสายพันธุ์เดิม แล้วก็ยุงที่เกิดมาใหม่นั้น ก็จะกลายเป็นยุงที่ไม่แพร่เชื้อมาลาเรีย ซึ่งอัตราการเกิดโรคนี้นะคะก็จะลดลง แต่ว่าโครงการนี้นะคะยังอยู่ในขั้นของการทดลอง ซึ่งถ้าทำได้จริงๆนั้นนะคะ ต้องนำยุงปล่อยสู่ธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แค่การทดลองในห้องแลบเท่านั้นนะคะ ยังต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมอีกด้วย แล้วก็ผลกระทบอื่นๆที่ตามมาเป็นขบวนอีกด้วยล่ะค่ะ ฟังดูพิลึกชอบกลเหมือนกันนะคะนำยุงปล่อยสู่ธรรมชาติ เหมือนกับจะอนุรักษ์ยุงยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ และมากันที่อันดับที่ 4 นะคะ นั่นก็คือการโคลนนิ่งหนูแช่แข็ง ทีมนักวิจัยของสถาบันริเคนประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้โชว์ความเทพในการโคลนนิ่งหนูที่ตายแล้วนะคะ ซึ่งได้ถูกแช่แข็งไว้นานถึง 16 ปี ในอุณหภูมิที่ติดลบ 20 องศาเซลเซียส โดยการเอานิวเคลียสบริเวณสมองที่ไม่ได้โดนน้ำแข็งทำลาย เหมือนกับเซลล์ในบริเวณอื่นๆ เนื่องจากว่ามีไขมันห่อหุ้มอยู่จากหนูที่ถูกแช่แข็ง ไปฉีดใส่หนูอีกตัวที่ยังมีชีวิต เพื่อเป็นหนูอุ้มบุญนะคะ จากนั้น 3 สัปดาห์หนูอุ้มบุญตัวนั้นนะคะ ก็จะคลอดหนูตัวใหม่ที่มี DNA เหมือนกับหนูที่ตายไปแล้วแบบเป๊ะๆเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การทดลองสำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่งหนูที่คลอดออกมานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์ทุกประการ และก็ผสมพันธุ์ได้ตามปกติ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะที่นักวิจัยหวังว่ามันจะสามารถคืนชีพให้กับพวกแมมมอธหรือว่าสัตว์ที่สูญพันธุ์อื่นๆ ให้กลับมามีชีวิตลันลากันบนโลกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองล่ะค่ะ และมากันที่อันดับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเจ้าหมูเรืองแสงนะคะ เรื่องหมูหมูที่ทำให้ทั่วโลกนั้นต่างตกตะลึง เมื่อนักวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัย South China Agriculture ประเทศจีนนะคะ ได้พัฒนาหมูเรืองแสง โดยได้ฉีดโปรตีนฟลูออเรสเซนต์นะคะจากแมงกะพรุนเข้าไปในเซลล์ตัวอ่อนของหมู ให้หมูนั้นเรืองแสงจากภายในสู่ภายนอก ซึ่งจุดประสงค์นะคะนั่นก็คือให้นักวิจัยเนี่ยสามารถเห็นพัฒนาการของเนื้อเยื่อ เพื่อนำไปพัฒนายาที่มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับมนุษย์ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าร่างกายของหมูนั้นมีสภาพเหมือนกับของมนุษย์มากที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ กลายเป็นว่าเรื่องหมูหมูเนี่ยมันไม่หมูอีกต่อไป เพราะว่ามันนะคะได้กลายเป็นหมูพลีชีพให้เราทดลองไปซะแล้วล่ะค่ะ มากันที่อันดับที่2นะคะนั่นก็คือแพะแมงมุม การข้ามสายพันธุ์สุดประหลาดระหว่างแมงมุมและก็แพะโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยไวโอมิงได้ทำการตัดต่อยีนนะคะจากแมงมุมไปใส่ในตัวอ่อนของแพะ ซึ่งก่อให้เกิดเป็นแพะสายพันธุ์ใหม่ที่ผลิตนมผสมโปรตีนใยไหมนะคะนอกจากนั้นยังนำมาทำเป็นเอ็นเทียม เสื้อกันกระสุน แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แต่นักวิจัยยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะคะแว่วๆมาว่าต่อไปจะทำการพัฒนานำยีนไหมไปใส่ในถั่วนะคะเพื่อได้นมถั่วเหลืองที่มีโปรตีนสูงยิ่งกว่าเวอร์ชันเดิมนะคะบางคนอาจสงสัยแล้วว่าทำไมไม่เลี้ยงแมงมุมมันซะเลยล่ะ ไปทำกับแพะอย่างนั้นทำไมสงสารมันนะคะซึ่งเหตุผลนะคะเป็นเพราะว่าแมงมุมจะมีนิสัยที่ปกป้องรังของตัวเองเวลาที่เลี้ยงเอาไว้ทีละมากๆเนี่ยมันก็จะต่อสู้กันเองจนตายกันเกลื่อนกลาดเลยค่ะสุดท้ายนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องมาลงเอยที่แพะซะเนี่ยล่ะค่ะ และมากันที่อันดับที่1นะคะนั่นก็คือเมืองฝาแฝดในบราซิล ดร.โจเซฟ แมงเกเล่นักวิทยาศาสตร์ในค่ายของพรรคนาซีนักวิทยาศาสตร์ผู้ชี้เป็นชี้ตายแก่นักโทษด้วยหน้าตาท่าทางหล่อเหลาบวกกับการทดลองมหาโหดอย่างสุดขั้วจนได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งความตายซึ่งภารกิจของเขานะคะนั่นก็คือการค้นคว้าความลับทางพันธุกรรมของพวกฝาแฝดเพื่อสร้างชนเผ่าอารยันที่สมบูรณ์แบบตามความต้องการนะคะของผู้นำสูงสุดของเยอรมันอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั่นเองนะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่2แมงเกเล่ก็ได้หลบหนีไปที่ประเทศบราซิล หากแต่ว่ายังไม่หยุดทำการทดลองทางพันธุกรรมชิ้นนี้ชาวเมืองในแคนดิดูโกดอนนะคะซึ่งเป็นเมืองเล็กๆในประเทศบราซิล80 ครัวเรือนในพื้นที่ 1 ตารางไมล์นะคะจะให้กำเนิดเด็กฝาแฝดถึง 38 คู่และแต่ละคู่ก็จะมีผมสีทองตาสีฟ้าเหมือนกันหมด แต่อย่างไรก็ตามนะคะผู้เชี่ยวชาญเชื่อกันว่าการที่ชาวเมืองนั้นมีลูกแฝดผมสีทองตาสีฟ้านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแมงเกเล่เลยแต่หากเป็นเพราะว่าเมืองนั้นได้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นเวลานานนะคะซึ่งพันธุกรรมที่ได้รับจากบรรพบุรุษกลุ่มแรกๆจึงยังไม่มีการผสมของเชื้อชาตินั่นเองล่ะค่ะ การตัดต่อพันธุกรรมทั้งหมดนั้นถ้าดูดีๆจะรู้ว่าผลประโยชน์นั้นตกอยู่ที่มนุษย์ของเราล้วนๆเลยล่ะค่ะจนงานนี้ต้องขอไหว้งามๆนะคะให้กับสัตว์ผู้โชคดีหรือจะเรียกว่าโชคร้ายก็ไม่รู้นะคะที่ต้องตกมาเป็นหนูทดลองหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ